วันนี้นะคะถนนหนทางก็ติดขัดค่ะเพราะว่าคนเตรียมตัวที่จะทำงานวันพรุ่งนี้กันแล้วนะคุณผู้ชมคะหยุดยาวมาหลายวันนะคะวันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เดินทางไปร่วมตรวจสภาพการจราจรหลายจุดค่ะคุณผู้ชมคะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นฮอไปเลยนะคะบินตรวจสภาพการจราจรที่มาจากทางภาคเหนือแล้วก็ถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะคะไปดูจุดการเปิดจุดช่องทางพิเศษ พร้อมกับดูแลเรื่องการจราจรด้วยนะคะที่บริเวณจุดเปิดช่องทางพิเศษนี่แหละ ปรากฏว่าหลายคนค่ะเลี่ยงการจราจรติดขัดไปใช้เส้นบายพาสเลี่ยงเมืองทำให้จราจรเส้นบายพาสก็หนาแน่นนะคะก็เลยสั่งให้ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยเปิดช่องทางพิเศษระบายรถขาเข้ากรุงเทพทันทีนะคะนี่มองจากมุมสูงก็จะเห็นชัดคุณผู้ชมคะว่าการเดินทางมันหนาแน่นตรงจุดไหนนะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะจากนั้นท่านก็บินสำรวจเส้นทางการจราจรภาคอีสานที่บริเวณเนินกลางดงที่โคราชนะคะเนินทับกวางที่จังหวัดสระบุรีจากนั้นก็ไปต่อนะคะที่สนามฮอศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองสระบุรีไปดูการเปิดช่องทางพิเศษเชื่อมต่อถนนบายพาสสระบุรีแล้วก็บินตรวจสภาพการจราจรที่ต่างระดับบางปะอินรวมถึงมอเตอร์เวย์ ขึ้นวงแหวนตะวันออกด้วยนะคะ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านบอกนะคะว่ามีสถิติรถเดินเข้ามาในกรุงเทพมหานคร1มกราคมเนี่ย 520,000 คัน2มกราคมมากกว่าเดิมอีก 600,000 คันนะคะและคาดว่าวันนี้ค่ะจะมีรถเข้ามา น่าจะมากกว่าเมื่อวานนะไม่ต่ำกว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ 600,000 ใช่ไหมวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 600,000 คันแน่นอนนะคะแต่ว่าภาพรวมสถิติอุบัติเหตุลดลงกว่า 20% ท่านก็บอกนายกเนี่ยห่วงใยมากนะเรื่องของการขับขี่ให้มีสติไม่ขับรถเร็วเพื่อให้ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยทั้งเรื่องของเมาไม่ขับง่วงไม่ขับด้วยนะคะ มาดูสภาพการจราจรบนเส้นทางสายหลักในช่วงจังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะทั้งถนนพหลโยธินและถนนสายเอเชีย รถค่อนข้างแน่นทุกเส้นทางอันนี้เราพูดภาพรวมก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าช่วงวันทั้งวันวันนี้เนี่ยการจราจรเป็นยังไงบ้างนะคะเฉพาะช่วงผ่านตัวเมืองนครสวรรค์ตั้งแต่หน้าอุทยานสวรรค์สี่แยกสะพานเดชาติวงศ์เรื่อยไปจนถึงสี่แยกหน้าค่ายจิรประวัติการจราจรค่อนข้างหนาแน่นรถติดสะสมยาวเป็นช่วงๆแต่ว่าก็ยังสามารถเคลื่อนไปได้ช้าๆนะคะตำรวจต้องเปิดใช้สะพานเดชาติวงศ์สายเก่าเป็นช่องทางพิเศษอีกหนึ่งช่องทางเพื่อระบายรถแล้วก็ลดปริมาณรถติดสะสมด้วยนะคะให้ผ่านช่วงตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ยไปให้เร็วที่สุด ส่วนถนนทางหลวงหมายเลข117นครสวรรค์พิษณุโลกและสายเลี่ยงเมือง112นะคะที่มาจากกำแพงเพชรรถหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้าๆสลับหยุดนิ่งเห็นบอกว่าตำรวจทางหลวงเขาเปิดช่องทางจราจรพิเศษแล้วนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่ตำบลเขาทองจนถึง4แยกอำเภอพยุหคีรีระยะทางกว่า11กิโลเมตรเพราะฉะนั้น4ช่องจราจรฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครจากตัวเมืองนครสวรรค์จนถึงอำเภอพยุหคีรี ปริมาณรถเนี่ยบางช่วงเนี่ยเต็มทั้ง4ช่องจราจรแล้วบางช่วงก็ยังพบว่ารถติดสะสมยาวหลายกิโลเมตรอีกด้วยคาดว่าทั้งคืนนี้แหละค่ะทั้งคืนนี้นะน่าจะยังมีปริมาณ ปริมาณรถเนี่ยจากภาคเหนือผ่านตัวนครสวรรค์ต่อเนื่องนะคะ ไปดูเส้นทางฟากภาคอีสานกันบ้างนะเส้นมิตรภาพนะคะช่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสายหลัก มีรถเยอะค่ะเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆสลับหยุดนิ่งเป็นบางครั้งจุดนี้จะมีรถออกมาจากถนนมอเตอร์เวย์ที่เปิดมาจากอำเภอสีคิ้วระยะทาง36กิโลเมตรที่บอกปล่อยให้ใช้ฟรีอ่ะนะในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะมาบรรจบกันพอดีรถมันก็เลยแน่นนะคะถ้าเรามองภาพมุมสูงจะเห็นปริมาณรถบนถนนมอเตอร์เวย์ที่รถออกขึ้นถนนสายหลักเนี่ยยาวหลายกิโลเมตรอีกจุดหนึ่งนะคะที่ติดขัดกันมากสลับหยุดนิ่งนะคะคือกม
ครับ
53-54 ขึ้นมบันไดม้าที่อำเภอปากช่องยาวไปถึงฟาร์มโชคชัย รถแน่นมากค่ะเต็มทุกช่องทาง มีรถบรรทุกเริ่มวิ่งแล้วด้วยไงคุณผู้ชมส่วนหนึ่งนะทำให้มันขึ้นมอได้ช้ามันเป็นทางเนินขึ้นไปด้วยนะคะ รถก็เลยติดเป็นแถวยาวๆอย่างที่เราเห็นนี้นะคะส่วนที่หน้าไร่สุวรรณรู้จักไหมใครผ่านต้องแวะค่ะ
อืม ครับ
ข้าวโพดฝักใหญ่แหละข้าวโพดฝักใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านะจะกินข้าวโพดก็ต้องแวะเข้าไปนะคะรถสะสมแน่นยาวมาจากมอกลางดงนะคะทำให้รถเนี่ยแน่นแล้วก็เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆกลับมาที่กรุงเทพบ้างค่ะกรุงเทพบ้างไปโฟกัสกันที่
ข้าวโพดหวาน
หมอชิด2เป็นยังไงเอาดูกันหน่อยนะคะช่วงบ่ายก็มีประชาชนเดินทางเข้ามาต่อเนื่องกันนะคะทำให้แท็กซี่ไม่พอค่ะแท็กซี่ไม่พอต่อการบริการ มีคนที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเข้ามาดักรอผู้โดยสารบางคนไม่อยากไปแท็กซี่แล้วไงรอนานบางคนมากระเป๋าไม่กี่ใบอ่ะไป
ครับ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์กันแล้วกันนะมีหลากหลายมากคุณผู้ชม ส่วนทางบริษัทขนส่งนะคะโดยทางกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บอกว่าตรวจความเรียบร้อยแล้วคาดว่าวันนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมากที่สุดกว่า 33,000 คนรวมทุกสถานีตอนนี้ประสานให้ทางขสมกเนี่ยเอารถเมล์มาช่วยระบายผู้โดยสารใน2เส้นทางก็คือเส้นทางไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรวมถึงไปที่ BTS หมอชิด แล้วก็เพิ่มแท็กซี่ให้หมุนเวียนเข้ามารับผู้โดยสารประสานกับทางอาสาจราจรในพื้นที่นะคะก็มั่นใจว่าการให้บริการจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างแล้วก็จะเร่งส่งประชาชนกลับบ้านให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่อง ATK มันมีคนวิจารณ์เยอะคุณผู้ชมว่า แหม จะตรวจทั้งทีทำไมให้บริการกับประชาชนแค่ที่จุดเดียวล่ะบางคนเขาก็ขี้เกียจเดินไปไม่เดินไปเขาก็ไม่ยอมตรวจไง
กระจายตามจุดต่างๆได้ไหม
ใช่ เพิ่มจุดหน่อยเพิ่มจุดหน่อยนะเห็นวันนี้บอกว่าเขาคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะจะขอเพิ่มจุดตรวจบริเวณชานชาลาขาเข้าแล้วก็ขยายจุดตรวจออกไปอีก 3-4 วันไม่ใช่ตรวจแค่วันเดียวนะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการจะตรวจ ATK ฟรีด้วยนะคะ